วันนี้จะมา ทำ มะนาวแพ็คนะคะ แพ็คเป็นก้อนน้ำแข็งไว้ ในฤดูที่ขาดแคลนมะนาว ตอนนี้มะนาวเยอะมาก เราก็จะมาทำ มะนาวแช่แข็งไว้ใช้ตอน ที่มะนาวไม่มี ก็คือ ง่ายๆนะคะ เราก็ เอามะนาวมา ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็มาตัดครึ่ง ไม่ว่าจะเป็นมะนาวลูกเล็กลูกใหญ่ นะคะ เราก็เอามาตัดครึ่ง อย่างนี้แล้วก็มี ที่คั้นมะนาวแบบใช้มือนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า ทำยังไง เราไม่ต้องไปซื้อมะนาวใน ฤดูแล้งที่มะนาวแพง อย่างที่ไทยก็ ลูกละ10 บาทละ แต่ที่ออสนี่ บางที่ฝรั่งเขาไม่ทาน เราก็ ไปขอเข้ามาหรือว่าเขาเอามาให้อย่างเงี้ย แล้วก็มาทำมะนาวก้อนไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ พอเราเอาภาชนะมา เราก็วาง ที่คั้นนะคะ แล้วก็กดลงไปเลย นี่ค่ะ น้ำเขาก็จะออกลงไป ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำจนหมดค่ะ ทำจนหมดนี้เสร็จ เราก็ไปใส่ขวดไว้หรือว่ามันจะมีถุงพลาสติก เล็กๆนะคะ เป็นเหมือนแคปซูลนะคะ แล้วก็กรอกลงไป แล้วก็เอาไปแช่ในช่องฟิตไว้ เขาจะเป็นก้อนๆ ก้อนๆเท่า หัวแม่มือหรือก้อนใหญ่กว่านั้นแล้วแต่เราต้องการก็คือพอเราจะเอามาใช้ทำยำหรือส้มตำเราก็แค่มาวางไว้ให้เขาละลาย เราก็ใช้ได้เลยมันเป็นก้อนๆเล็กๆเราไม่ได้ใส่ถุงใหญ่นะคะ ใส่เป็นแพ็คๆไป เราก็ใช้ทีละบล็อกละบล็อกละบล็อกแล้วก็เอามาทำกับข้าวประหยัดเวลาคุ้มค่านะคะเราไม่ต้องไปซื้อให้เสียเวลา วิธีถนอม ผักผลไม้หรือว่าใดๆทั้งสิ้นเราจะมีเทคนิคดีๆมานำเสนอนะคะอันนี้ก็คือการทำมะนาวแพ็คเดี๋ยวจะ ทำให้เพื่อนๆดูค่ะ ติดตามชมตอนต่อไปนะคะขอบคุณมากนะคะ แล้วมาดูวิธีแพ็ค ใส่กล่องเล็กๆกันนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้ น้ำมะนาวปุ๊บ เราก็มาใส่ กล่องเล็กๆนะคะ เราไม่ต้องใส่กล่องใหญ่ เพราะว่ากล่องใหญ่เวลาเรามาละลาย เขาจะ เยอะเกินไป เราจะใช้ไม่หมด เราจะใส่เป็นถุงก็ได้นะคะ หรือว่าใส่ เป็น เล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เล็กๆพอใช้หนึ่งครั้ง เนี่ยค่ะ ปิดฝาไว้ มีฝาล็อกนะคะ ล็อกไว้เลย เนี่ยค่ะ ได้แล้วเราก็เอามาแช่ตู้เย็น นี่ค่ะ เราก็แช่ตู้เย็นไว้ ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ นี่เลย ก็จะประมาณนี้ พอเราจะใช้ เราก็เอาออกมาเป็นแพ็คๆ เป็นกล่องๆ เนี่ยค่ะ อย่างเช่นพวกนี้ เหมือนพริกที่สวนดิฉันก็ฟรีซไว้นะคะ นี่ค่ะ กระชาย พวกกระชายเราก็ฟรีซไว้ เนี่ยค่ะ เยอะแยะเลย เราไม่ต้องไปซื้อ พริกขี้หนู พริกแดง พริกสดอะไรเราก็ ฟรีซไว้ นี่ก็คือน้ำมะนาวนะคะ ประหยัด เพื่อนๆก็ไปทำตามนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจเทคนิคดีๆ แบบบ้านๆนะคะ ให้เพื่อนๆ เทคนิคดีๆในการถนอมอาหารนะคะ ก็มาคั้นต่อ ยังไม่เสร็จ โชคดีมีความสุขนะคะ รวยๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ